ภรรยาสามารถที่จะฟ้องเด็ก19ได้น่ะจริงไหมเธอเป็นคนว่าบ่
คืออย่างนี้ผมเป็นคนพูด
มันเป็นจังใด
แต่ว่าโอเคอาจมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเคสนี้แต่นี่คือหลักของกฎหมายทั่วไป
เออ เออ เออเดี๋ยวกูใส่ชุดคุยกับทนายก่อน
อันเบิ้งสภาพผมก่อน
เบิ่งสภาพ <laughs> เดี๋ยวสภาพกูก่อนเดี๋ยวเผื่อเป็นข้าว
เหรอคำแพงเข้ามา
<laughs> คำแพงเขามา
ออกแมงส่องได้คำแพงมา
เออเออ
นักข่าวที่ดูอยู่เตรียมตัวแคปเลย คืออย่างนี้ หลักของกฎหมายเนี่ย
เออ
เราจะอ้างว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่า
ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา
เออเออ
ทีนี้กฎหมายเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 เนี่ย
เออเออเออ
บอกว่าเราจะฟ้องบุคคลเนี่ยที่เข้ามาล่วงเกินกับคู่สมรสเราในทำนองชู้
อืมอืม อืมอืม
หรือแสดงตนโดยเปิดเผยกับคู่สมรสเราในทำนองชู้
อืม
ก็ได้
อืม
ซึ่งมันไม่ได้บอกอายุไว้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย17 18 19 ปีก็สามารถที่จะโดนฟ้องได้ต่ำกว่า 20 ก็โดนฟ้องได้
โอ้ เออ
และมันก็มีการฟ้องแล้วผมก็เคยฟ้องเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีที่เป็นชู้เป็นเมียน้อยนี่แหละ
เออ เออ
ต่อไปมันมีเคสบางเคสที่เคยมีการฟ้องเด็ก
เออ
ฟ้องพ่อฟ้องแม่ด้วย
เออเออ
เพราะมาตรา 429 430 บอกว่าถ้าผู้เยาว์เนี่ยกระทำความผิด
อืมอืม อืม
ผู้ปกครองบิดามารดาผู้รับเลี้ยงรับดูแลถ้าไม่ดูแลบุตรหลานลูกหลานตัวเองน่ะให้ดี
อืม อืมอืม
ก็โดนฟ้องด้วยและมันมีเคสที่ฟ้องแบบนี้จริงๆและมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความด้วยผมก็พูดถูก
อืม อ๋อ อ่า
ผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้เขาฟ้องกัน
อ่า อ่า
เขาจะฟ้องกันหรือไม่ฟ้องกันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะกฎหมายบอกว่าก็ได้
ก็ได้ เออ เออ
แต่ประชาชนที่ไปพูดกันเนี่ยคือหมายความว่าให้ผมไปยุยงผมไม่ได้ยุยงแต่ผมบอกว่านี่คือกฎหมายที่ประชาชนควรจะรู้
เออ เออ
เนี่ยมีแค่นี้เอง
เออมีแค่นั้นเนาะ
แล้วทัวร์ลงผมทำไม
อ๋อ เออ ก็มีคนแต่ตัวไปลงเธอบอก
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าอวดอ้างบ้างนู่นบ้างซึ่งเราก็พูดไปตามหลักข้อกฎหมาย
เออ เออเออ
คือมันเป็นจังหวะที่เราอ่ะก็ต้องบอกให้ประชาชนที่ดูอยู่มันเป็นกระแสข่าวเราก็พูด
เออ
และประชาชนก็สนใจและมันเป็นจุดที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจกฎหมาย
เออเออ เออถูกต้องแล้ว
แล้วเรื่องนี้ผมก็เคยไปสัมภาษณ์ในรายการของโสดโซไซตี้ของพี่เอ๊ะ
เออเออ เออเออเออ
ไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาเพิ่งปล่อยมามันก็อันเดียวกัน
เออ อ๋อเข้าใจแล้ว
มีแค่นี้เองครับ
เออ
พี่
โอเคฉันเข้าใจแล้วแต่ฉันก็ว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแหละเป็นประโยชน์ด้วยแต่จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อสถานะความเป็นครอบครัวของผู้คนทั้งหลาย
ถูก ถูก ถูกครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บุคคลผู้ซึ่งจะไปเป็นกิ๊กเป็นกอยเป็นน้อยเป็นนั่นน่ะส่วนใหญ่ก็อายุน้อยทั้งนั้นแหละ
ถูกครับ
ดังนั้นการไม่จำกัดอายุไว้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องครับแล้วก็บางครอบครัวคดีแบบเนี้ยบางครอบครัวเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามกับลูกในการไปเป็นเมียน้อยคนไปเป็นผัวน้อยคนบักลาครับบักลาครับแล้วเราจะอยู่กันยังไงอะคะ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ ถ้าบอกว่าไอ้พ่อแม่ไม่รับผิดเลยนู่นนี่นั่นเอ้ยไอ้ลูกก็เป็นเมียน้อยเอาเงินมาสมมตินะได้เงินจากผู้ใหญ่มาดูแลครอบครัวแล้วบิดามารดาไม่รับผิดร่วมกันเลยจะอยู่กันอย่างไร เอาคำแพงเป็นอย่าง
คำแพงเป็นอย่างคำแพงมีผัวแล้วเด้อบ่คำแพงมีผัวเด้อบ่ เจ้ามีผัวบ่
มีผัวแล้วมีผัวแล้ว
มีผัวแล้วอ๋อ แล้วอาชีพเจ้านี่เลี้ยงงัวอาชีพเจ้าเลี้ยงงัวหรือว่าอาชีพเจ้าทำ
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์แน่สัมภาษณ์แน่สัมภาษณ์แน่
เฮ็ดหยัง อาชีพเจ้านี่เฮ็ดหยังความจริงแล้วแท้จริงแล้วนี่อาชีพเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเป็นทนายความสาวปลอมตัวมาเลี้ยงงัวบ่
บ่แม่เลี้ยงลูกอยู่เฮียน เลี้ยงลูกอยู่เฮียนซื่อๆบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยแม่
เออ เหรอ
อยู่บ้านเฉยๆ
อยู่บนโอ้
ไม่ได้ไปไหนเลย
เธอเป็นคนที่ creator ดีมากๆเลยนะฉันบ่รู้ว่าสูเป็นเพื่อนกันสันก็ ค่อยค่อยค่อยก้อยพอเขาเรียกว่าคอยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
คอนเทนต์เธออยู่เสมอ
แม่
ฮะ
แม่ถ้าน้ำลายมันคาปากก็ขากถุยก่อนแล้วค่อยคุย อีหลี
โอเค จะบอกว่า คอยส่องเขาอยู่ตลอดเลยเพราะว่ามันสนุกดี
ขอบคุณขอบคุณแม่ขอบคุณแม่
มันมวนอีหลีเด้
เออ
มวนอีหลีแล้วกะเดี๋ยวมืออื่นสีฝากไอ้สินค้าไปให้ใส่เนาะแล้วก็
ได้เลยได้ปะ
เอาได้บ่ได้บ่ฮับพรีเซนเตอร์บ่ฮับพรีเซนเตอร์บ่
นี่หยังล่ะแม่ นี่หยังล่ะสินค้าแม่
อ๋อสินค้าแม่เลยมีหลายโพดอ่ะมีหลายกำแพงมีหลายกับสินค้าแม่มีหลายเด้
แม่แม่ แม่แม่บ่สนใจสินค้าสนใจหยังครับแป้ง เงิน
รู้แล้ว ก่อนก็เดี๋ยวทนายพัฒน์เดี๋ยวฉันมีไลน์มีไอ้นี่ทนายพัฒน์เดี๋ยวคุยว่า รีวิวอันนี้เท่าไหร่รีวิวอันนี้เท่าไหร่คลิปละเท่าไหร่อย่างนี้เดี๋ยวบอกมาทำเป็นธุรกิจแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งสินค้าไปให้รีวิว
เออ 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 ได้
ค่อยบ่มีสุดค่อยบ่มีสุดส่งไปเด้ค่อยมีแต่สินค้าส่งไป
ต้อนรับเสมอ
สุดหนูสุดหนูสุดหนู
นี่อันนี้นะบัตรออนดร.มัลลิกานะแล้วคำแพงนะไปทำนาเลี้ยงงัวนะนี่ฟาดไปเลยนี่แก้มนี่ฟาดไปนี่นี่ฟาดไปนี่นี่
ว่าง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 
แก้มอองตอง อองตองสู้
ว่างว่างว่างรัดกิ้วเลยรัดกิ้วเลย
วาง มีสองสี
รับเลยรับให้แม่เลยผู้เดียวเลย
แล้วก็มี สีแดงสีแดงกับมีนี่ท่าปากเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลยเนี่ย
โอ้โหโหโอ้แมนแนวแล้วแมนแนวแล้ว
ไปส่งลูกโรงเรียน แม่นแนวอันนี้ดร.มัลลิกาแก้ปากค้ำแก้ปากดำแก้ปากหมองแต่แก้ปากหมาบ่ได้เด้แก้ปากหมาบ่ได้แต่แก้ปากหมองได้เด้แล้วก็มีแป้งเดี๋ยวคำแป้งเอาไปท่าหลังก็เลี้ยงงัวเลยจี
ได้เลยแม่ เออ เออ โอเคโอเคแม่แม่ให้โฆษณาสำนีเพราะว่าซ่องไม่ได้ตักตะกร้ามันจะไปได้ไหม
<laughs>
แม่แม่คุยกันก่อน
อ่ะทีนี้เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้แล้วก็ให้คำแพงช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ทำปักคลิปรีวิวเดี๋ยวคิดค่าตัวมาเลย
300,000 เออได้แม่300,000เลยบ่ต้องคิดโดน
340,000 item ได้บ่
40 item เดี๋ยวคุยกันแม่เดี๋ยวคุยหลังบ้าน
หลังบ้านเนาะ
เป็น FC แม่ไหม
เออเราบอกเรา
ไม่เป็นไม่เป็นเราไม่รู้จัก
แมน
เรารู้จักบ่รู้จัก
รู้จัก
ก็เห็นตันไลฟ์สด
กับผู้ใด กับผู้เบาเหรอแม่ผู้เบา
พ่อใหญ่แท็กมา
เออผู้เบาเล่าผู้เบาเล่า
ผู้ใหญ่แท็กเออ
ผู้เบาบ่
มื้ออื่น มื้ออื่นเราชวนเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวให้ไลฟ์แท็กเขาชวนคำแพงมา
เออได้แม่
เจอพี่แท็ก เขามีค่าตัวให้
ติดกันใช่ไหม
ฮะ
ชนกันจอแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่มาเลยสิ มากรุงเทพเลย
มาไม่ได้ มาไม่ได้ลูกน้อย
อ๋อมาลูกน้อยเหรอ
ไปบ่ได้แต่ส้นจอเจอกันอย่างนี้ได้ไม่คิดค่าตัว
โอ้มึงก็หอบลูกมาเด้
หอบบ่ได้บ่คุ้มค่าหาแสนไปอยู่
อ๋อเขามีค่าโตให้เขามีอยู่
บ่เอาส้นจอแบบนี้เหรอได้บ่แม่
เออต้องไปถามเขาเด้เพราะว่าเป็นไร่ของเขาไร่ของแท็ก
เออได้เลยได้เลยเดี๋ยว contact กันแม่
เออ เออแต่สวยแต่จริงๆเป็นคนที่เวลาแต่งตัวแล้วหน้าตาดีนะ
อืม
ตอนที่เขาเอาสินค้าไปให้รีวิวแต่งตัวแล้วหน้าตาดีเนี่ยมีผู้บ่าวที่เป็นทหารน่ะ เข้าไปส่องเธอตลอดเวลาเลยนี่ถ้าเธอยังไม่มีผู้บ่าวนะเดี๋ยวจะมีทหารไปจีบเลย
ว่าไง
ผัวได้ <laughs> ผัวได้หาเนี่ยผัวได้
หัวดัง แล้วทำไมทนายพัฒน์ไปบ่อยมากเลย
เออเรา
ฮะ
แก
เอาว่าตรงๆได้เงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่โอแมน
อืม
เราแอบมาผู้สาวผู้หนึ่งแล้วผู้สาวคนนั้นน่ะเป็นคนที่จ้างงานหนูเยอะที่สุด
เออ อ๋อ
มา มาชอบผู้สาวคนหนึ่งอยากให้ลูกน่ะไป
อืม
แล้ววันที่28นี่ผู้สาวเขาจะมาเขาก็เลยจะมาหาลูกอีก
อ๋อ อ๋อลูก
มานำบอ
อ๋อวันที่8เหรอโอ้ย28ไม่ได้ 28
28 28อีก3 วัน
ไม่28เจอพี่ไฮายอาภาพรมาที่ไลฟ์แท็ก
เหรอ
เออไม่ได้ไปไม่ได้ไปแต่เดี๋ยวจะหาโอกาสไป เออเดี๋ยวเราดิวเรื่องหลังบ้านกันก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราหาโอกาสไป
ได้เลย ได้เดี๋ยวผมไปเอาไลน์เอานู่นนี่นั่นมาติดต่อ contact กัน
ใช่ ฉันมีเธอมีเบอร์ฉันอยู่แล้วนี่
โอเค
เออแต่ฉันก็นึกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนกันนี้ตอนแรกกูก็เข้าใจว่าอีสองคนนี้มันจีบกันหรือเปล่า
แล้วคนดูเยอะด้วยนะวะ
นึกว่าเป็นคนคุยกันน่ะ
เหรอ
เออแต่ว่าดีมากดีมากเลยนะแต่คนดูเยอะมากเลยแต่ฉันชอบชอบ ชอบ สนุกสนุก เป็นคอนเทนต์ที่สนุกมาก แล้วคำแพงเรามีลูกกี่คนน่ะ
สามครับแม่
โอ้โห ดกเนาะ อืม
บ่เฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดแนวเดียวลูกสาม
แล้วเวลาคิดคอนเทนต์นี่ใครเป็นคนช่วยคิด
หนูคิดเองแม่
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้เก่ง
ทำเองทุกอย่างเลย
เก่งมากแล้วคำแพงอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ทู่เอกแม่ทู่เอก
โอ้28เองอ่ะเก่งมาก Creator ดีมากเลย แล้วเจ้าร้องเพลงได้บ่
ได้
เออลองร้องดูสักเพลงดิ
อุ้ยแม่บ่ลงดอก
เอาเผื่อจ้าง
หลาเขินหลาเขิน
เอาเผื่อจ้างออกมางานอีเวนต์น่ะจะได้รู้ว่าร้องได้
บ่ได้ไปไสเลยแม่ไปไสก็บ่ได้เลย ไปไสบ่ได้เลยแม่
โอ้ยเดี๋ยวคนจ้างออกงานอีเวนต์นะ อย่างนี้ก็ต้องออกช่องออกอีเวนต์แล้ว
ไปไสบ่ได้เลยแม่9.4แล้วซั่น
เออ คนเมืองหลาย
อืม
ต่อไปสิเป็น
โอเค ขอบคุณมากพัดได้ความรู้แล้ว
คือประมาณมันมีแค่นี้เลย แต่ว่าผมโอเค บางคนอาจจะโยงสังคมนู่นนี่นั่นให้ทะเลาะกันอย่างเงี้ย ผมก็โอเค ผมก็ลบโพสต์บางอันที่แบบเออโอเค คนไม่คิดเหมือนเราก็จบๆไปดีกว่า
เออ แต่มันเป็นจังหวะ
มาก
แต่ฉันว่าการให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายก็ดีแล้วเพียงแต่ว่าจังหวะมันเป็นคดีนั้นพอดี แต่แม้จะเป็นคดีนั้นนะคือมันไม่ได้หมายถึงคดีนั้น แต่ขณะเดียวกันจังหวะในการให้ความรู้ประชาชนมันถูกจังหวะอยู่แล้ว
ครับ
มันถูกจังหวะอยู่แล้ว ถ้าเกิดช่วงที่ประชาชนเขาสนใจข่าวนี้เยอะๆมันก็ควรจะให้ความรู้ถูกต้องแล้ว
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเราไปพูดตอนที่ไม่มีข่าว คนก็มันก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ฟังมันก็เกิดปัญหาสังคม
ถูกครับ ถูกครับ ใช่
ถูกแล้วพัดทำถูกแล้ว
ต้องครับ
ใช่ ขอบคุณมากเลยโอเค
ยินดีครับโอเคเดี๋ยวติดต่อนะ
จ้ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลาย ๆ